สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เด็กๆตระกูลทองมาสวัสดีพ่อพ่อแม่กับการไลฟ์สดอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้มาทีๆเลยค่ะ มาทุกวันเลย ใช่ไหมสตูนลูก ใช่ไหมลูก ช่วงนี้หนูมาทุกวันเลยค่ะ คนสวยนั่งเก๊ก คนสวยนั่งเก๊ก โอ้ย กลุ่มนี้กินปลาเส้นนะคะ กลุ่มนี้กินปลาเส้นกัน ส่วนกลุ่มนี้กำลังมาอ้อนแม่ อยากกินขนมเลีย ไหนลงไป กล้องส่องตูดใครอะลูก ฮะ อ๋อ อ้อนจริงๆ โอ้อ้อนเสียงหวาน อ้อนเสียงหวาน เอามา เดี๋ยวแม่จะให้ขนมเลีย กันกินนะลูกนะ ขนมเลีย ปลอบใจเด็กๆก่อนนะคะ ให้ขนมเลียเด็กๆก่อนค่ะ พ่อพ่อแม่ดูเอานะคะ แต่ละคน อู้สตูนสูงกว่าใครเลยเหรอลูก ดูแย่งกันกินค่ะ ของชอบของพวกเขาเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นเสือเล็กเสือใหญ่ ทั้งวัว เหยียบคอกันกินเลยเหรอลูกฮะ ก็จะให้กินคนละนิดคนละหน่อยนะคะ เด็กๆ จะให้กินทั่วถึงอยู่ค่ะ แต่ว่าให้กินคนละนิดคนละหน่อย เด็กๆเก่งเหลือเกิน เสือน้อยทั้งหลาย เดี๋ยวแม่กิ่งให้ขนมเด็กๆกินก่อนนะคะ โอ้ยเดี๋ยวได้กินลูก เดี๋ยวได้กิน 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 เดี๋ยวแม่ให้กินทุกคน เดี๋ยวแม่ให้กินทุกคนลูก สตูนก็วิ่งไปวิ่งมากลัวไม่ได้กิน อุ้ยหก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  ลูกแต่ละคน เสือน้อยก็อยากกิน เสือน้อยก็อยากกิน ชุลมุนวุ่นวายแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ พอดีแม่กิ่งตั้งกล้องไว้แม่กิ่งไม่ได้มองเลย เห็นเด็กๆไหมคะ เนี่ยค่ะ ชุลมุนวุ่นวายกัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแม่กิ่งเอาขนมให้เด็กๆกินก่อนค่ะ มาลูกมา อุ้ยใครจะยืนกินใครยืนกินคนไหนยืนกินสูงอุ้ยเสือน้อยทำไมมันยืนเก่งอย่างเงี้ยลูก สตูนเอามั่งสตูนเอามั่งสตูนเอามั่งอุ้ย ให้กินให้กินพี่ทองแท้กินด้วยอู้หกหกหกลูกหก กล้องก็ล่วง แม่ทองมา อ๋อเดี๋ยวให้กินลูกเดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กิน สตูนไม่ยอมสตูนไม่ยอมปีนปีน เสือน้อยก็กินเสือน้อยก็กินเก่งเหลือเกินพวกเราเนี่ย พอนะลูกนะพอก่อนนะ พอก่อนนะลูกนะ พอก่อนพอก่อน พอก่อน เลียมือแม่นะห้ามกัดมือแม่นะ เนี่ยค่ะ เวลาที่ให้กินขนมเลียนี่จะเป็นอะไรที่แบบว่ารวมตัวกันมากมายเลยค่ะ สวัสดีค่ะแม่นา แม่นาเข้ามาทักทายคนแรกเลยค่ะแม่นาให้รางวัลเด็กๆด้วยสำหรับขนมแมวเลีย ไหนไหนไหนคนสวยแต่ละคนดูนะคะตะมุตะมิ ท่านใดที่เข้ามาแล้วเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ แต่ละคนนะคะ เป็นอะไรที่ชอบมากๆของพวกเขา คนกินปลาเส้นก็กิน เสือน้อยของเราเก่งจริงๆค่ะดูแต่งตัวกินเสร็จก็แต่งตัว เสือทั้งหลายรวมตัว ทำไมสตูนอยากกินอีกเหรอลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยว <laughs> สายฟ้ามานั่งเลียมือแม่ทั้งที่ไม่มีอะไรละโอ้ยแต่ละคน สตูลนี้จะกินเก่งมากๆเลยนะคะน้องจะกินไว แมวบางตัวเนาะบางตัวเวลาให้อะไรกินเนี่ยจะกินไม่ค่อยทันเขาเพราะกินช้า อย่างพี่ทองก้อนอะไรพวกเนี้ยค่ะจะกินช้าทองก้อนทองอ้นอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าถ้าเป็นสตูลหรือว่ากลุ่ม ลูกแม่ทองอำไพอะค่ะทองทวีทองมณีอะไรพวกเนี้ยแล้วก็เสือน้อยกลุ่มเนี้ย จะกินกันเร็วมากๆเลยค่ะ สวัสดี FC 57 ท่านที่เข้ามาดูนะคะท่านใดเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ไม่เอาไม่เล่นลูกสตางค์ ไม่เล่นรูปแม่นะลูก ไม่เล่นรูปแม่นะ ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ย ดูสุดหล่อของเรา นั่งอยู่บนพัดลมไอเย็นค่ะ ลองหยิบ ความสุขของเด็กๆค่ะแน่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 มาแกล้งสตูลอีกแล้ว สตูลโดนสตางค์แกล้งเหรอลูก แน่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 ทองพูน ทองพูนไม่แกล้งพี่ทองก้อนนะลูกหัวชนกันอีกแล้ว หัวชนกันอีกแล้วลูกชายของแม่เนี่ย คนสวย ทำไมล่ะลูกฮะ ทำไมเสือน้อยทำไม ให้เล็มซองขนมไปก่อน กินไปแล้ว3 ซอง แบ่งๆกันกินคนละนิดคนละหน่อยนะคะ จะมีปลอบใจกันเรื่อยๆค่ะบ้านเรา ใครข้างหลังใครทะเลาะกันลูก เดี๋ยวแม่กิ่งไปดูเด็กข้างหลังก่อนนะคะ เด็กหลังบ้านมีกิเลกันค่ะ ฝากเด็กๆไว้ใช่ไหมฝากเด็กๆไว้กับพ่อแม่ FC เป็นยังไงบ้างคะเมื่อกี้เกเรกันไหมข้างใน ดูฉากเบื้องหลังสตูล น่ารักมุ้งมิ้งอีกแล้วพี่ทอง พูนกับทองมณีไอ้ทองทวี โอ้ยกับปุ๊กลุกของแม่พอจะมากินปลาเส้นหมดแล้วเหรอลูก ฮะ พอหนูจะมากินปลาเส้นปลาเส้นหมดซะละ ตอนแม่ให้กินแล้วหนูก็ไม่กินน่ะฮะแล้วจะไปไหนไปไหนอ้วนไปไหน ดูนะคะ หนีเข้าห้องน้ำไปละ ท่านใดที่เข้ามาแล้วเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ มีใครอยากเห็นใครก็บอกได้ค่ะ อยากเห็นลูกๆคนไหนบอกได้ค่ะ อาสาวน้อยทองหยด คนฉวยเนี่ยอุ้ย คนฉวยของแม่เนี่ยคนฉวยจมูกแดงเนี่ย ทองหยดก็น่ารักมากมายเลยนะคะตาโตจมูกแดงเขา ใส่ถุงเท้าเหมือนสายฟ้าใช่ไหมลูก ถุงเท้าข้างหลังยาวข้างหน้าสั้น แม่ทองมา แม่ทองมานะคะเมื่อกี้ไปอ้อนแม่แล้วรอบหนึ่งต้องไปนั่งตักให้แม่กอด ขึ้นมาขึ้นมาสตังค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไลฟ์ไม่ยาวนะคะเดี๋ยววันนี้เราไลฟ์แค่ครึ่งชั่วโมงพอเนาะ เข้ามาแล้วก็มาทักทายพูดคุยกันได้ค่ะ ตะมุตะมิของเด็กๆหลังกินอาหารเย็นเสร็จค่ะแต่ละคน ดูท่านอนของแม่ทองมาเขานะคะ สบายเหลือเกิน สบายมากมายเลยลูกฮะ เด็กๆชอบนอนเอาหัวไปหนุนอย่างนั้นนะคะ ที่นอนก็จะเต็มพอดีตัวเขาพอดี ถ้าแม่ไม่เอามาจะเป็นยังไงอะฮะ ฮะป่านนี้จะอยู่ยังไงอะลูก คงจะวิ่งหากินขอกินบ้านโน้นบ้านนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วมาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่นากราบขอบพระคุณสำหรับค่าขนมเด็กๆค่าเป็นเงินปอนด์ เมื่อไหร่จะกลับมาเที่ยวเมืองไทยมั่งคะ อันนี้ต้องให้แม่นาตอบเองค่ะ <laughs> เพราะว่าแม่กิ่งก็ไม่ทราบว่าแม่นาจะกลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่ แต่แม่นาท่านใจดีมากๆค่ะ ท่านเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีมากๆ แล้วก็เมตตาแม่กิ่งแล้วก็ลูกๆตระกูลทองเสมอมาค่ะ สำหรับบ้านเราแล้วแม่นาก็คือแม่พระประจำบ้านของเราอีกท่านหนึ่งเลยค่ะ แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่นากับทุกๆเรื่องเลยค่ะที่แม่นาคอยช่วยเหลือ แล้วก็เมตตาแม่กิ่งกับลูกๆ ไม่เอาไม่เกเรกันลูก เสียงทองเอกค่ะเดี๋ยวแม่กิ่งจะไปอีกรอบหนึ่งฝากเด็กๆไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวแม่กิ่งจะไปดู ข้างหลังมีปั่นป่วนนิดหน่อยค่ะพอดีแม่กิ่งยังไม่ได้เอาทองซับ ยังไม่ได้เอาทองซับเข้ากรง และพอดีเคนตะเขาอยากจะออกมาเดินที่สวนหย่อม ก็เลยเจอกันพี่ซับก็เลยไล่น้อง เขาจะเป็นอะไรที่เจอกันไม่ค่อยได้ค่ะระหว่างเคนตะ กับทองซับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็มาพูดคุยกันได้นะคะเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้ค่ะ สตูนไปไหนอะลูกฮะ เอ้าแม่ไม่เห็น เอามานั่งอยู่ตรงนี้เหรอลูกคนสวยของแม่เนี่ย คนสวยมานั่งมุมนี้นะคะ มานั่งแอบ อันนี้ก็เป็นกลุ่มแม่ลูกเขาค่ะเขาจะหยอกกันตลอดแม่ลูกเขา หยอกแย่งกันขนาดเมื่อกี้นี่แม่กิ่งอุ้มทองมาเขากระโดดนั่งตักแม่กิ่งนะคะ พอนั่งตักเสร็จเขาก็ชอบให้แม่กิ่งเอาหัวชนกับหัวเขาถูๆกันทองมั่นเนี่ยค่ะ ก็ยังพยายามที่จะไปมุดโอ้เจ็บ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 กระโดดใส่แม่ทำไมลูกทองพูน ทองพูนกระโดดขึ้นเกาะแม่ ทองมั่นก็ยังไปมุดกินนมแม่นะคะขนาดโตเป็นสาวขนาดนี้แล้วโอ้ทองพูนลูกไม่เจ็บอุ้ยพ่อตัวดีค่ะเดี๋ยววันนี้ต้องตัดเล็บนะลูก เดี๋ยววันนี้ทองพูนต้องตัดเล็บแล้วนะเล็บยาวแล้วนะลูกกระโดดใส่แม่นะคะ2 ครั้ง กระโดดขึ้นไหลเลย คึกเขาอะ ทองพูนกับทองมันทวีอะค่ะชอบกระโดดแล้วก็ทองเพิ่ม ชอบกระโดดใส่ เดี๋ยววันนี้ต้องมีการตัดเล็บกันแล้วค่ะ ก็จะมีทยอยตัดค่ะ เมื่อวานก็ตัดให้กับกลุ่มหลังบ้าน ในบ้านก็จะบางคนก็ตัดบางคนก็ยังไม่ได้ตัด หมดฤทธิ์แล้วใช่ไหมกลุ่มนี้อ่ะฮะสตัง พี่ทองทวีแล้วก็สตังแล้วก็สตูลค่ะ3 คน คนละชั้นเหรอลูกฮะ มันมืดนะลูกมุมนี้มันมืดออกมานอนที่สว่างสว่างหน่อยสตูลปะ เหมือนจะง่วงนะคะ อย่างที่แม่กิ่งบอกเนาะว่าช่วงเวลานี้เด็กๆจะนอนกันหลังจากกินข้าวเสร็จ ก็เลยเดี๋ยววันนี้เราก็จะไลฟ์กันไม่นานค่ะก็จะไลฟ์กันไม่นานก็เดี๋ยวให้เด็กๆนอนกัน เพราะว่าพวกเขาจะตื่นกันอีกทีกันที่แม่กิ่งบอกประมาณ3 ทุ่มนู่นนะคะ ช่วงระหว่างที่เขานอนแม่กิ่งก็จะไปอยู่ห้องทำงาน สุดหล่ออยู่ข้างบนทองหยิบค่ะ ทองหยิบแต่งตัวอยู่ข้างบน เสือน้อยก็เริ่มหลับแล้วค่ะเริ่มเข้ายานกันละแต่ละคนแต่ละคน เริ่มนอน งั้นแม่กิ่งว่าเราลงไลฟ์กันแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าเด็กๆก็เริ่มนอนกันแล้วค่ะ ตอนแรกแม่กิ่งว่าจะไลฟ์สักครึ่งชั่วโมง แต่ดูแล้วเด็กๆเริ่มหงอยเหงาเริ่มนอนเริ่มง่วงกันแล้วค่ะ แม่กิ่งก็กราบขอบพระคุณที่ FC เข้ามาดูคลิปของเด็กๆนะคะแล้วก็เข้ามาดูไลฟ์สดของแม่กิ่ง ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ งั้นแม่กิ่งขอลงไลฟ์แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ